สวัสดีค่ะ หลังจากเกิดโศกนาฏกรรมรถเมล์ระเบิดที่ไม่มีใครคาดคิด พระเอกกับนางเอกก็มาเรียบเรียงเรื่องราวการย้อนชะตาชีวิตของพวกเขาที่เกิดขึ้นมาแล้วถึงสิบครั้ง พระเอกไล่เรียงเวลาและสถานที่ในการระเบิดที่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นเพราะอุบัติเหตุรถชน ยกเว้นครั้งแรกที่นางเอกตื่นขึ้นมาเพราะเสียงทำนองเพลงของโทรศัพท์รุ่นเก่านั่น แต่ยังไม่ได้สติดีรถที่กำลังแล่นอยู่บนสะพานก็ระเบิดซะแล้ว และพอช่วงเวลาที่พระเอกกับนางเอกจำได้ก็ทำให้พวกเขาพบว่าทุกครั้งที่พวกเขาตื่นขึ้นมาเวลาจะย้อนกลับไปอีกหนึ่งนาที พระเอกไล่เวลาไปได้สักพักก็เริ่มหงุดหงิดที่นางเอกทำเหมือนมีเรื่องปิดบังเขาอยู่นางเอกถึงต้องยืนยันว่าที่เธอพูดมาทั้งหมดคือความจริง พระเอกกับนางเอกพยายามคิดหาเหตุผลที่พวกเขาตกเข้ามาอยู่ในช่วงเวลาแบบนี้ แต่ในเมื่อครั้งนี้พวกเขาลงจากรถมาได้นางเอกก็แอบหวังว่านี่จะเป็นทางรอดของพวกเธอ แต่พอพระเอกพูดในฐานะคนทำเกมมานาน เขาก็มองว่ามันไม่ใช่ การช่วยคนบนรถให้ปลอดภัยทั้งหมด นั่นแหละคือทางออกของพวกเขา นางเอกถึงได้รู้อาชีพและชื่อของพระเอกในตอนนี้นี่เอง นางเอกเล่าเรื่องประสบการณ์ที่เธอเคยโดนตำรวจสอบสวนอย่างเข้มข้นมาในครั้งที่หก ที่ยังไงตำรวจก็ไม่มีทางเชื่อเรื่องที่พวกเขาย้อนเวลากลับไปได้ แต่ในเมื่อยังคิดวิธีอื่นไม่ได้ การพูดความจริงคือทางเลือกที่ดีที่สุด แต่คนที่จะให้คำตอบกับพระเอกกับนางเอกได้ก็คงจะเป็นตำรวจที่ตามพวกเขามาจนเจอ พระเอกกับนางเอกถูกจับแยกขึ้นรถไปคนละคัน รองสารวัตรจางที่คุมตัวพระเอกอยู่ก็เริ่มตะล่อมถามหาข้อมูล ก่อนจะให้พระเอกเปิดมือถือที่เขาปิดเครื่องไปตั้งแต่เกิดเรื่อง แล้วนาทีที่เปิดเครื่อง เสียงข้อความที่ถูกฝากไว้ก็ดังขึ้นมาไม่หยุด เป็นเพื่อนในทีมของพระเอกที่โทรมาตามให้เขารีบไปคุยงานตามที่นัดไว้ ส่วนนางเอกที่รองสารวัตรสงสัยในความสัมพันธ์ พวกเขาก็เพิ่งรู้จักกันตอนอยู่บนรถนี่เอง เพราะทางตำรวจยังหาสาเหตุคืบหน้าไม่ได้ พระเอกกับนางเอกถึงกลายเป็นกุญแจสำคัญต่อการไขคดีในครั้งนี้แต่ที่พวกเขาบอกว่าเพิ่งรู้จักกัน แต่จากภาพวงจรปิดที่พากันลงจากรถและไปที่สวน พระเอกกับนางเอกน่าจะเป็นแฟนกันมากกว่า รองสารวัตรจางที่รับหน้าที่สอบปากคำนางเอก เขาอยากรู้ว่าทำไมเธอถึงรู้ว่าบนรถมีระเบิดอยู่ และในเมื่อรู้ว่าบนรถมีระเบิด ทำไมถึงเลือกลงจากรถแล้วแจ้งตำรวจแทนที่จะบอกให้คนขับรู้ นางเอกที่รู้เหตุผลอยู่เต็มอก แต่ในเมื่อพูดไปตำรวจก็ไม่เชื่อ เธอถึงเลือกที่จะนิ่งเงียบไม่ตอบคำถามของเขารวมถึงกระดาษที่พระเอกเป็นคนเขียนแผ่นนั้นด้วย ทางพระเอกที่ได้หมวดเจียงรับหน้าที่มาสอบสวน เริ่มจากกระดาษที่เขาเป็นคนเขียนไล่เวลาให้นางเอกดูใบนั้น ที่มันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ว่าแล้วพระเอกก็ตัดสินใจเล่าเรื่องที่เขากับนางเอกย้อนเวลา และการคืนชีพทุกครั้งหลังจากที่มีการระเบิดขึ้น ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แต่ความจริงที่พระเอกพูดออกไป กลับทำให้หมวดเจียงอารมณ์เสียอย่างหนัก ที่พระเอกกล้ามาล้อเล่นกับเขาในเวลานี้ทางนางเอกที่นิ่งเงียบมานานก็ถามรองสารวัตรเพื่อความแน่ใจ ว่าเมื่อทางตำรวจได้รับโทรศัพท์แจ้งจากเธอแล้ว พวกเขาเชื่อและออกไปปฏิบัติการทันทีหรือเปล่า แต่ระหว่างที่รองสารวัตรกำลังตอบคำถามของนางเอกอยู่ เขาก็ต้องชะงัก เมื่อนึกได้ว่าทำไมนางเอกถึงรู้ชื่อของเขา ทั้งที่พวกเขาไม่เคยเจอกันมาก่อน ในเมื่อหลีกเลี่ยงต่อไปไม่ได้นางเอกก็ต้องเล่าที่มาที่ไป ที่ทำให้รองสารวัตรต้องอึ้ง เมื่อเธอบอกว่าเคยเจอเขามาก่อน ตอนที่เธอเข้าโรงพยาบาลหลังจากถูกรถมอเตอร์ไซค์ชน และพอรองสารวัตรเปิดขวดน้ำให้นางเอกดื่ม เธอถึงได้รู้ว่ามือข้างขวาของเขามีปัญหาอยู่ ถึงนางเอกจะเบื่อหน่ายที่ต้องเล่าซ้ำอีกรอบ แต่เธอก็ต้องเล่า ตามที่รองสารวัตรต้องการ ถึงจากการสืบประวัติจะพบว่าพระเอกกับนางเอกไม่เคยติดต่อกันมาก่อน และไม่ได้เป็นแฟนกันอย่างที่พวกเขาคิด แต่เรื่องที่พระเอกกับนางเอกลงรถพร้อมกันก่อนที่รถจะระเบิด และสิ่งที่พระเอกไล่เรียงเวลาไว้ มันก็ทำให้เห็นว่าเรื่องระเบิดมีการวางแผนไว้ก่อนแล้ว ไม่นานนักรองสารวัตรก็เปลี่ยนมาสอบปากคำพระเอกแทน พระเอกที่ทั้งเบื่อและเหนื่อยก็ไม่อยากพูดอะไรทั้งนั้น น้องอยากจะรู้ว่าบนรถเมล์มีระเบิดอย่างที่พวกเขาคิดหรือเปล่า ถึงรองสารวัตรจะบอกว่านางเอกให้ความร่วมมือกับทางตำรวจแล้ว พระเอกก็ยังยืนยันคำเดิมว่าที่เขาพูดมาเป็นความจริง แต่คำให้การของพระเอกกลับทำให้รองสารวัตรเข้าใจว่าทุกอย่างคือแผนที่นางเอกวางไว้ และพระเอกก็ใช้เรื่องการย้อนเวลามาเบี่ยงเบนคดี หมวดเจนที่ฟังอยู่ทางฝั่งของนางเอกก็บอกให้นางเอกยอมรับสารภาพซะ เพราะพระเอกยอมรับแล้วว่าเธอต่างหากที่เป็นคนบงการ สร้างสถานการณ์ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น แต่ระหว่างการสอบปากคำรองสารวัตรกับหมวดเจียงก็ถูกเรียกออกไป เพราะหลังจากการตรวจสอบแล้วพบว่าบนรถเมล์นั่นมีระเบิดอย่างที่พระเอกกับนางเอกบอกไว้จริงๆ ถึงรูปคดีจะเปลี่ยนไปแต่พระเอกกับนางเอกก็ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ดี แต่ก่อนที่เหตุการณ์จะคับขันไปมากกว่านั้นนางเอกก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งบนรถเมล์ที่คราวนี้มีพระเอกมานอนพิงไหล่อยู่ด้วย ในเมื่อเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นนางเอกก็ค่อยๆย่องไปนั่งเก้าอี้ข้างๆ ปล่อยให้เขานอนไปแบบนั้น ไม่นานนักพระเอกก็ตื่นขึ้นมา แต่พอเห็นนางเอกย้ายไปนั่งที่อื่น และดูเหมือนว่าจะโกรธเขา พระเอกก็ได้แต่ถอนใจเพราะรู้ว่าตัวเองผิดที่ไม่เชื่อใจเธอ พระเอกขยับเข้าไปใกล้เพื่อขอโทษ ดีที่นางเอกเข้าใจเรื่องที่โกรธกันถึงได้จบ แต่การตื่นมาครั้งนี้ก็ทำให้พวกเขาพบว่า ขอแค่ได้หลับก็จะตื่นขึ้นมาในห้วงเวลาเดิมได้อีก ทั้งคู่แลกเปลี่ยนข้อมูลที่ได้จากการสอบสวนทั้งเรื่องระเบิดที่อยู่บนรถ และเรื่องที่ควรจะบอกคนขับและผู้โดยสารให้ลงจากรถก่อนที่จะระเบิด แล้วทันทีที่นายตัดสินใจตะโกนบอกคนบนรถว่าบนรถมีระเบิดอยู่ เสียงระเบิดก็ดังขึ้นมาทันที และพอแบบนั้นก็ทำให้พระเอกกับนางเอกที่ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง รู้ว่าเสียงเตือนของพวกเขามันยิ่งทำให้ระเบิดเร็วขึ้น พระเอกถึงได้เริ่มต้นค้นหาที่ซ่อนของระเบิด ที่อาจจะมีใครคนหนึ่งถือขึ้นมาบนรถด้วย แล้วจังหวะที่พระเอกกำลังตัดคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปอย่างพี่ดาวติ๊กตอกกับพี่นักกล้าม และป้าเจ้าของกระเป๋ายานั่น เขาก็นึกได้ว่ายังมีผู้ชายอีกคนที่ปิดหน้าปิดตาขึ้นมานั่งอยู่เบาะหลังของรถ แต่ทำไมตอนนี้ถึงไม่เห็น พระเอกที่เห็นป้ายสถานีหน้าก็ได้คำตอบว่า เพราะพวกเขาย้อนกลับมาในเวลาที่เร็วขึ้น หนุ่มชุดดำคนนั้นถึงยังไม่ได้ขึ้นมาบนรถ และมันก็เป็นโอกาสที่พวกเขาจะได้ลงจากรถแบบปกติสุข ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับรถที่อีกไม่นานก็จะระเบิด ก่อนลงจากรถนายก็เปิดเสียงเพลงโทรศัพท์รุ่นเก่านั้นมาเรียกร้องความสนใจ เพราะถ้ามันเกี่ยวข้องกับระเบิดจริงๆ ใครคนนั้นก็ต้องแสดงพิรุธออกมา และครั้งนี้เมื่อนายลงจากรถเธอก็รีบโทรแจ้งตำรวจเรื่องระเบิดทันที ก่อนจะปิดเครื่องทิ้ง พระเอกที่เห็นแบบนั้นก็รีบหลบทำเหมือนไม่เคยรู้จักกัน เขานำทางเธอไปที่สวนสาธารณะ หามุมที่ไม่มีกล้องเพื่อคุยกับนางเอก ที่ยังไม่เข้าใจว่าทำไมพระเอกต้องทำแบบนี้ เป็นเพราะพระเอกไม่อยากถูกกดดันจากการสอบสวนเหมือนคราวก่อนอีก ถ้าคราวนี้นางเอกไม่โทรไปแจ้งตำรวจ เขากับเธอก็ไม่ต้องกลายเป็นผู้ต้องสงสัย และการที่พวกเขาลงจากรถได้อย่างราบรื่น ก็อาจจะทำให้เขาหลุดพ้นจากห้วงวังวนเวลานี้ก็ได้ นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นเธอกลับไม่ได้รู้สึกดีใจไปด้วย เพราะถ้าพวกเธอหลุดจากวังวนนี้ไปได้จริง ก็แปลว่าคนบนรถเมล์นั้นต้องตายกันหมด พระเอกที่เห็นนางเอกยังยืนยันว่ายังไงก็ควรจะแจ้งตำรวจ เพราะเธอกับเขารู้ข้อมูลมากขึ้นกว่าเก่าแล้ว พระเอกถึงต้องย้ำอีกครั้งว่าการพูดเรื่องย้อนเวลาได้มันไม่มีใครเชื่อ ทำไมพระเอกจะไม่เข้าใจความรู้สึกของการถูกช่วยชีวิต แต่เรื่องนี้มันใหญ่เกินกว่าความสามารถของพวกเขา พระเอกที่เห็นนางเอกโกรธและเสียใจเขาถึงได้เสียงอ่อนชวนเธอไปดูเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น บางทีตำรวจอาจจะมาช่วยได้ทัน พระเอกขอโทษแต่เขาก็อยากมีเวลาตั้งหลัก รวบรวมข้อมูลเพื่อหาทางเคลียร์กับตำรวจและหยุดการระเบิด แต่คำพูดที่ดูดีของเขาไม่ได้ทำให้นางเอกรู้สึกดีขึ้น ในเมื่อก็เห็นอยู่ว่าเขาเตรียมพร้อมออกห่างจากเรื่องนี้ ส่วนทางตำรวจเมื่อรองสารวัตรได้รับการแจ้งเรื่องก็รีบสั่งเจ้าหน้าที่วางกำลังรับมือปิดถนนบนสะพาน หมวดเจียงและพรรคพวกที่ห้ามรถเมล์ได้ก็รีบขึ้นรถเข้าไปตรวจหาระเบิด แต่สุดท้ายก็ไม่ทัน รถระเบิดขึ้นอีกครั้งจนได้ และเมื่อหยุดเหตุการณ์นี้ไม่ได้นายก็เปิดมือถือรอรับสายจากตำรวจที่ต้องโทรมาขอสอบปากคำเธอเพิ่ม นายเอกพร้อมจะรับผิดชอบเพียงคนเดียว เธอให้สัญญาว่าจะไม่พูดถึงพระเอกเลยสักคำ ถึงเขาจะต้องเจ็บปวดกับเรื่องวันนี้ไปจนวันตาย แต่ก็ดีกว่าที่พระเอกต้องตายไปในรถคันนั้นด้วยอีกคน พระเอกที่เห็นว่าร่างนางเอกไม่อยู่ก็รีบขอเบอร์โทรเธอไว้ เพื่อจะได้ติดต่อกันได้ แล้วไม่นานนักนายก็ออกมารอตำรวจที่หน้าสวนสาธารณะตามที่นัดไว้ พร้อมกับสายตาของพระเอกที่มองตามมาด้วยความรู้สึกที่ไม่ดี ส่วนพระเอกที่ยังสับสนกับชีวิตอยู่ เพราะยังคิดไม่ออกว่าจะเลือกทางไหนดี เพื่อนก็โทรมาตามให้ไปคุยเรื่องงานที่วันนี้เป็นการนัดเจรจาครั้งสำคัญสำหรับพวกเขา พระเอกถึงต้องขี่จักรยานไปตามนัด เพราะมีการปิดถนนจากรถเมล์ที่ระเบิด แต่พอพระเอกมาถึงเขากลับแอบอยู่ด้านนอกไม่เข้าไปหาเพื่อน ที่กำลังโมโหกับความดื้อของพระเอก ที่ยังคิดจะใส่ฉากความรุนแรงลงไปในเกม ทั้งที่ก็รู้ว่ามันจะขายไม่ได้ และเพราะคำพูดของนางเอกก็ทำให้พระเอกเปลี่ยนใจ เขาถึงมานั่งค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องรถเมล์ระเบิด จนรู้ว่าในโศกนาฏกรรมครั้งนี้ หมวดเจียงก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย รองสารวัตรที่เก็บอาการความเสียใจกับการสูญเสียศิษย์รักได้ก็เข้ามาดูผลของการสอบปากคำของนางเอกพอรู้ว่าเธอพูดถึงการย้อนเวลาที่ฟังดูไร้สาระ และถามถึงเขากับหมวดเจียงที่ไม่ได้ไปรับเธอด้วยในครั้งนี้ ก็ทำให้รองสารวัตรแปลกใจ เขาถึงต้องเข้ามาทำหน้าที่สอบปากคำนางเอกเพิ่ม เพื่อหาคำตอบ ก่อนจะบอกความจริงถึงเรื่องที่สูญเสียหมวดเจียงไปแล้วนายเอกได้ยินแล้วก็ได้แต่ขอโทษเป็นเพราะเธอโทรไปแจ้งถึงทำให้หมวดเจียงต้องตาย ส่วนการที่เธอปิดโทรศัพท์นั่นก็เป็นเพราะไม่อยากให้ทางตำรวจต้องมาเสียเวลาย้อนถามข้อมูลเธอเพิ่ม รองสารวัตรเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดที่มีภาพของเพจติดอยู่ในนั้น มาถามความสัมพันธ์ของพวกเขา แล้วอาการที่ดูมีพิรุธของนางเอกก็ทำให้รองสารวัตรเริ่มมั่นใจว่าพระเอกน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย แล้วจังหวะนั้นเองพระเอกก็โทรเข้ามา รองสารวัตรถึงสั่งให้นางเอกรับสายพร้อมกับเปิดลำโพงให้ทุกคนได้ยิน นางเอกที่ไม่อยากให้พระเอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็วีนใส่ทำเหมือนคนรักที่เพิ่งเลิกกันทำให้พระเอกเข้าใจว่าเธอคงไม่ได้อยู่คนเดียว เขาพูดทิ้งท้ายให้นางเอกนอนหลับพักผ่อนแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น แต่พอกล้องวงจรปิดที่นี่มีแทบจะทุกตารางนิ้วตำรวจถึงได้เห็นว่าหลังจากพาตัวนางเอกออกจากสวนไป พระเอกก็ตามออกมาและเขาก็คือเจ้าของเบอร์ที่โทรหานางเอกนั่นเอง พระเอกรีบเก็บข้าวของออกจากร้านเน็ตคาเฟ่ไปหาซื้อยานอนหลับ แต่พอต้องมีใบสั่งจากแพทย์ทางร้านถึงแนะนำตัวยาอื่นให้ แต่พอจะต้องจ่ายเงินพระเอกก็เริ่มลังเล เพราะถ้าสแกนจ่ายทางตำรวจก็จะรู้ที่อยู่ของเขาทันที แต่เมื่อไม่มีทางเลือกพระเอกก็ต้องเสี่ยง เสร็จจากร้านยาเขาก็ไปหาซื้อเหล้าขาว แล้วก็นำดื่มไปพร้อมกับยาที่ได้มาในเวลาเดียวกันทางตำรวจที่กำลังออกตามหาพระเอก พอเห็นสัญญาณมือถือของเขามีการเคลื่อนไหว ก็ตามมาจนเจอพระเอกที่อยู่ในสภาพเมามาย แล้วก็เป็นอีกครั้งที่รองสารวัตรต้องแปลกใจที่พระเอกพูดเหมือนรู้จักเขา แล้วยังพูดเรื่องการย้อนเวลานั่นเหมือนกับนางเอกอีก ทางนางเอกที่ยังอยู่ในความเศร้าที่เป็นเพราะเธอถึงทำให้หมวดเจียนต้องมาตาย มาถึงตอนนี้นางเอกก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงพระเอก ถ้ามีเขาอยู่เธอก็คงจะอุ่นใจมากกว่านี้สารวัตรตู้ที่เห็นอาการของนางเอกดูจะเพ้อเจ้อไปเรื่อย ก็ตัดสินใจปล่อยให้เธออยู่ในห้องสอบสวนไปตามลำพัง แต่เวลาผ่านไปไม่นานพระเอกกับนางเอกก็ตื่นขึ้นมาบนรถอีกครั้ง แต่เพราะเรื่องที่หมวดเจียงต้องมาตายทำให้นางเอกไม่คิดจะแจ้งความอีก เธอคิดจะค้นหาระเบิดนั่นด้วยตัวเอง จากสัมภาระของผู้โดยสารที่ดูน่าสงสัย แล้วพระเอกที่เคยบอกว่าจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวก็เปลี่ยนใจ เขาพร้อมที่จะอยู่ช่วยเธอด้วยแล้วการค้นหาระเบิดก็เริ่มต้นจากหนุ่มชุดดำที่เพิ่งขึ้นรถมา พร้อมกระเป๋าเป้ที่ดูน่าสงสัย หลังจากนางเอกบอกแผนให้เพลงฟังเสร็จ เธอก็ลุกเดินไปเบาะหลัง ตรงที่หนุ่มชุดดำนั่นนั่งอยู่ ก่อนจะส่งสัญญาณให้พระเอกตามมาง้อ ตามแผนผัวเมียทะเลาะกันที่วางไว้ และพอได้จังหวะพวกเขาก็เข้าไปดึงกระเป๋าเป้ของหนุ่มชุดดำนั่นทันที แต่ยังไม่ทันรู้ว่าในนั้นมีอะไร เสียงทำนองเพลงจากโทรศัพท์รุ่นเก่านั่นก็ดังขึ้น และตามมาด้วยเสียงระเบิดอีกครั้ง รอบนี้เนกตื่นขึ้นมาอย่างหัวเสียที่กว่าพระเอกจะเล่นตามแผนก็ทำให้เสียเวลาไปมากกว่าที่คิด แล้วยังมาอ้างว่าหาเรื่องทะเลาะไม่เป็น ทั้งที่เขาก่อนยังเพิ่งทะเลาะกับเธอไปแท้ๆ และในเมื่อใช้แรงค้นกระเป๋าไม่สำเร็จ คราวนี้พระเอกกับนางเอกก็เริ่มต้นใหม่ที่หนุ่มชุดดำคนเดิม พระเอกอาศัยจังหวะที่หนุ่มชุดดำนั้นเอาแต่ส่องมือถือ ก็เข้าไปเอาเรื่องโทษฐานมาแอบถ่ายรูปแฟนของเขา แล้วก็กลายเป็นความชุลมุน ยื้อแย่งกระเป๋ามาถึงหน้าประตูรถ พี่ดาวติ๊กตอกห้ามไปก็ถ่ายคลิปไปเหมือนทุกครั้ง ไม่ได้ช่วยอะไรได้มากกว่าเดิมเลย นางเอกที่เห็นรถมาถึงสี่แยกติดไฟแดงอยู่ก็รีบมาห้ามลุงคนขับ ให้รอจนรถมอเตอร์ไซค์ส่งของนั่นผ่านไปจะได้ไม่ชนกับรถแก๊สซะก่อน ทางหนุ่มชุดดำที่กำลังป้องกันกระเป๋าตัวเองอย่างเต็มที่ อยู่ๆก็เกิดอาการหอบขึ้นมาและดูท่าจะไม่ไหว พี่ดาวติ๊กตอกรีบวิ่งไปบอกลุงคนขับให้หยุดรถ ส่วนนางเอกก็พยายามค้นกระเป๋าหายาพ่นให้ และช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายที่คนบนรถกำลังช่วยหนุ่มชุดดำอยู่ เสียงระเบิดก็ดังขึ้นมาอีก พระเอกกับนางเอกที่ตื่นขึ้นมากับความคาใจเพราะเห็นมือของหนุ่มชุดดำคนนั้นล้วงเข้าไปในกระเป๋าเป้พร้อมกับเสียงระเบิด แล้วเนกก็ทำให้พระเอกแอบงอนที่บอกว่าเขาไม่มีแรง สู้คนป่วยที่นอนหลบอย่างหนุ่มชุดดำคนนั้นยังไม่ได้ แต่น้อยใจไปก็เท่านั้น เพราะตอนนี้สิ่งที่สำคัญก็คือกระเป๋าใบนั้น ใส่อะไรไว้ พระเอกถึงออกไอเดียไปสืบหาความจริง ก่อนที่หนุ่มชุดดำนั้นจะขึ้นมาบนรถ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงป้ายรถเมล์เนกก็ไปดักตรงที่ทางขึ้น ส่วนพระเอกพอได้จังหวะก็จับตัวชายชุดดำคนนั้นไปหลังป้ายรถเมล์ให้เนกค้นกระเป๋า แล้วพวกเขาก็พบว่าในนั้นไม่ได้มีระเบิดอย่างที่คิด มีแต่ลูกแมวอยู่หนึ่งตัว ที่ตอนนี้ก็ตกใจกลัวจนกระโดดหนีหายไป ทำให้พระเอกกับนางเอกต้องวิ่งไปช่วยหนุ่มชุดดำนั่นตามหาแมวด้วยอีกคน ที่สุดท้ายก็หาจนเจอนายเอกขอโทษและบอกว่าพวกเธอเข้าใจผิด คิดว่าเป็นกระเป๋าที่ถูกขโมยไป แล้วในเวลานั้นเองเสียงระเบิดก็ดังขึ้นมาจากทางสะพาน ตามเวลาบ่ายโมงสี่สิบห้าอย่างที่พระเอกกับนายเอกคิดไว้ หนุ่มชุดดำที่เพิ่งตกใจกับเสียงระเบิดและภาพควันที่พวยพุ่งอยู่ตรงหน้า ก็ต้องมองตามพระเอกกับนายเอกอย่างแปลกใจที่รีบร้อนเดินจากไปไม่ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วระหว่างที่นายเอกกับพระเอกกำลังผิดหวังกับการสงสัยผิดตัวอยู่ นางเอกก็นึกได้ว่าในเมื่อเธอทำให้หนุ่มชุดดำคนนั้นลงจากรถเมล์ได้ เขาก็จะถูกดึงเข้าสู่ห้วงเวลาได้เหมือนกัน พระเอกที่เห็นนางเอกดูจะดีใจจนออกนอกหน้าที่จะได้คนมาช่วยเพิ่ม แถมยังแข็งแรงและดูเป็นคนดี ดูจากที่รักแมวขนาดนั้น ต่อให้เป็นหอบนั้นมันก็เป็นเหตุสุดวิสัย พระเอกฟังแล้วก็ยิ่งหงุดหงิด รู้สึกเหมือนตัวเองถูกรถข้าม มีเขาคนเดียวไม่พออีกหรือไง พระเอกรีบหยุดความคิดของนายเอาไว้ เพราะมันคงไม่ง่ายที่จะทำให้ชายชุดดำเชื่อเรื่องการย้อนเวลา และเพราะสารพัดเหตุผลที่พระเอกพยายามเอามาอ้างก็ทำให้เนกรู้ทัน ว่าเขาคงไม่อยากเสียหน้าเสียตำแหน่งนี้ไปให้คนอื่นนั่นเอง ไม่นานนักพระเอกก็พานางเอกมาที่ร้านเน็ตเจ้าเก่า สั่งอาหารมากินกันอย่างเต็มที่ การกินให้มีแรงเท่านั้นถึงจะช่วยกู้โลกใบนี้ได้ พระเอกค้นหาข่าวที่เกี่ยวกับรถเมล์คันนั้น แต่รายละเอียดก็ยังเหมือนเดิม ที่ยังหาสาเหตุของการระเบิดไม่ได้ และเพราะเหตุการณ์ค่อนข้างคับขัน เขากับนางเอกก็ไม่ควรอยู่ห่างกัน พระเอกถึงคิดจะพานางเอกไปค้างที่ร้านเน็ตด้วย ด้วยการจะทดลองฝืนไม่นอน รอจนทางตำรวจรู้ข้อมูลเพิ่มหรือจับคนร้ายได้ พอย้อนเวลากลับไปอีกครั้ง ก็จะได้ให้ข้อมูลแบบจัดเต็มไป และการไปโรงพักคราวหน้าเขากับนางเอกจะต้องช่วยกันเก็บเกี่ยวข้อมูลให้ได้มากที่สุด เพราะยังไงพวกเขาก็เป็นแค่คนธรรมดา คงหาประวัติของคนบนรถเก๋งสู้ตำรวจไม่ได้อยู่ดี นี่คือเหตุผลที่พระเอกเห็นด้วยในการแจ้งความหลังจากทะเลาะกับนางเอกไปคราวก่อน นอกจากเรื่องนี้พระเอกก็ยังพบว่าที่เขาเคยฝันร้ายก่อนจะตื่นขึ้นมาบนรถ ก็คงเป็นเพราะเขากับนางเอกไม่ได้นอนหลับพร้อมกัน ถึงต้องตกเข้าไปอยู่ในภาวะแห่งการรอคอย ที่คงเป็นช่องทางแห่งการหลบหนีปัญหาเฉพาะหน้า ถ้าทั้งสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกัน ทางหนุ่มชุดดำที่พาแมวมาหาหมอ พอเห็นข่าวรถเมล์สาย สี่สิบห้า หนุ่มชุดดำก็ตกใจจนต้องกลับไปที่เกิดเหตุ และยิ่งพอย้อนนึกกลับไปเขาก็ยิ่งมั่นใจ ว่าพระเอกกับนางเอกต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย พระเอกกับนางเอกที่เห็นคลิปไลฟ์สดของเพื่อนร่วมงานของพี่ดาว ติ๊กต็อก ที่จัดไลฟ์สดอำลาให้ พวกเขาก็ตามไปที่เกิดเหตุ เผื่อได้ข้อมูลอื่นเพิ่มเติม และจังหวะนั้นเองหนุ่มชุดดำก็เข้ามาหา และพูดเหมือนรู้ว่าพระเอกกับนางเอกเป็นผู้มาก่อนการที่มาเพื่อช่วยเขาไว้ เพราะความที่กลัวหนุ่มชุดดำจะแจ้งตำรวจ พระเอกกับนางเอกถึงต้องยอมตามไปที่ห้องลับของเขา เจอกันในพีหน้า สวัสดีค่ะ